สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวนะคะ อูด้งหมูสับ คุณพิมรี่พายค่ะ อ่านะคะ รีวิวนะคะ หม้อร้อนนะคะ ร้อนเองโดยธรรมชาติ ชิว โอเค เปิดมานะคะ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็นเส้นอูด้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เครื่องนะคะ แล้วก็อันนี้คือส่วนผสมในกล่องนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นถุงร้อนนะคะ รู้สึกว่าเป็นเครื่องมันไม่ใช่ถุงร้อน เป็นเครื่องนะคะ ต้าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นสำหรับมีช้อนให้นะคะในครับ อันนี้ก็คือเป็นถุงร้อนที่ใส่สำหรับทำความร้อนนะคะ ปุ๊บ ได้มาแล้วเราก็ ฉีกส่วนผสมลงไปในนี้นะคะ ทุกคนในนี้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคนแต่ว่าสำหรับต้า ต้าไม่เคยกินนะคะ <laughs> ต้าก็เลยต้องมารีวิวในจุดๆนี้ ยุคเปลี่ยนไปแล้วเนาะ แต่ก่อนสมัยตอนที่เราเด็กๆมันไม่มีแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็สะดวกไปหมดนะคะ เหมาะสำหรับแคมปิ้งนะต้าว่า หรือว่าสำหรับที่เราแบบ พกพาไปไหนทานง่ายได้ทานร้อนๆนะคะ อ้าว ร่วง ปุ๊บปั๊บเป๊ะโป๊บปั๊บพุบพับพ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 ับเพบพับพบเนี่ยค่ะ ตัดไปค่ะ ใส่ไป มันยากสำหรับต้าวะเนี่ย ดูก็รู้ว่าเป็นคนเรียบร้อยนะคะ <laughs> โอ้หกไปหมดเลยค่ะ เรียบร้อยมาก เรียบร้อยดุดผ้าพับไว้นะคะ ปุ๊บ อันนี้คือเครื่องนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นไอเทมเด็ด ดูก่อนวันหมดอายุ หมดอายุวันที่สิบห้าเดือนเก้าโอเคค่ะ ยังไม่หมดอายุนะคะ ตรงนี้มันจะมีวันหมดอายุวันผลิตนะคะ สังเกตกันดีๆนะคะ มีที่ฉีกแล้วนะคะ ก็ง่ายอีก ง่ายต่อใจอีก ปุ๊บ รอดหรือร่วงนะคะ นี่เป็นเครื่องที่ให้มานะคะ อันนี้เป็น เครื่องก็เทไปให้หมดเลยนะคะ ชิบ ชิบ โอเค รีวิวอาจจะยาวหน่อย เดี๋ยวค่อยไปเร่งความเร็วเอาค่ะ ไม่เป็นไร อยากจะรีวิวให้ครบๆแน่นๆนะคะ กลิ่นมันก็ กลิ่นมันก็เป็นเหมือนมาม่าทั่วไปอ่ะตัวเอง มันก็มีผักมีหมูสับเนาะ แต่ก็เครื่องแน่นนะ สำหรับต้าต้าว่าเครื่องแน่นดีนะคะ ถือว่าได้ครบนะ สำหรับต้านะ ครบเลย อันนี้อะไรนะลุ้นค่ะลุ้น อ๋อ เป็นผงนะคะ เป็นผงอูด้งนะคะ โอเค ต้องใส่น้ำในไหนวะเนี่ย ใส่น้ำบนนี้หรือว่าใส่น้ำข้างล่าง ข้างล่างเนาะ โอเค ใส่น้ำข้างล่างนะคะ ใส่น้ำข้างล่างแล้วอูด้งมันต้องมีน้ำด้วยนี่ ต้องใส่ทั้งสองที่นี่เนาะ
แกะก่อนแกะ
ฉลาดจัง โอ้แกะถุงร้อนนี้ใช่ไหมคะ แกะถุงร้อนนะคะ ทำไม่เป็นค่ะ <laughs> แกะถุงร้อนแล้วก็ใส่นะคะ ชึบ ใส่น้ำไปปริมาณไหนคะ ครึ่งหนึ่งเหรอ
ออก
พอแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่แค่นี้นะคะ น้ำ ชุบ แล้วก็ปุ๊บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปอีกนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะทานไม่ได้ เดี๋ยวมันจะจืดชืด เอาน้ำน้อยๆดีกว่า เพราะว่าถ้าน้ำเยอะแล้วมันทีมันกินไม่ได้นะคะ เคย เคยกินรอบนึง เป็นเมนูนี่แหละ อย่างนี้แหละ แล้วก็กินไม่ได้ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ ปิดฝาให้แน่นเลยแล้ว จะบอกว่าตอนที่ปิดฝาเนี่ยมันจะร้อนมาก <laughs> ห้ามจับนะคะ เพราะว่าต้าเคยโดนลวกมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูตอนต่อไป ระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะมีวันหมดอายุนะคะ วันผลิตเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีวิธีการรับประทานนะคะ แต่ว่าตะกี้ต้าไม่ได้อ่าน <laughs> นี่นะคะ ก็จะมีหมดเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสม มีอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถดูได้เลยเนาะว่า นี่นะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำคัญมากเลยนะคะ ที่ระหว่างที่เรารอนะคะ หม้อ อ่า ใน ในถ้วยนี้นะคะ ถ้วยครับ มันจะร้อน แล้วก็มันก็จะเดือดตลอดเวลานะคะ ห้ามเอามือไปแตะเลยนะคะ เพราะต้าโง่มาแล้วทุกคนอย่าโง่เหมือนต้านะคะ อันนี้ก็ครบแล้วนะคะ สิบนาทีนะคะ เปิดกันเลย อุ้ยร้อนนะคะ ระวัง ร้อนจริงอะไรจริง อุ้ยร้อนร้อน โอ้ย หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ อุด้งของเรา เดี๋ยวต้าจะคนก่อนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ควันขึ้นนะคะ ความร้อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะชิมนะคะ แล้วก็จะบอกว่ารสชาติเป็นไงนะคะ ชิบ คนแล้วนะ คนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปรีวิวของเขาไม่อร่อยก็โดนอีกเนาะ ชิมก่อนนะคะ นี่นะคะ ต้าชิมแป๊บ อืม อร่อย อร่อยค่ะ เข้มข้น ต้าให้สิบคะแนนนะ ต้าว่าอร่อย เอาไปเลย สิบคะแนนค่ะ แล้วก็สะดวกด้วย ไปแล้วค่ะ รีวิวนี้ อุด้งพิมรี่พายค่ะ บ๊ายบาย